สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับผม วันนี้ครับเราจะมาพบกับสุดยอดเครื่องเล่นเพลง ตัวท็อปสูงสุดของ FiiO ที่ทาง FiiO ครับเขาได้ทำการพัฒนาและต่อยอดมาอย่างต่อเนื่อง จนได้ออกมาเป็นเครื่องเล่นเพลง ที่ให้กำลังขับที่สูงที่สุด และมาพร้อมกับชิป DAC ตัวแรงรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sabre ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาพบกับ FiiO M27 เครื่องเล่นเพลงพกพาตัวแรง ที่มาพร้อมกำลังขับระดับเดสก์ท็อปรายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราตามไปดูพร้อมกันเลย โอเคไปลุยกัน ถ้าจะพูดถึงเครื่องเล่นเพลงที่แรงที่สุดของ FiiO ในตำนานอย่าง FiiO M27 ได้เปิดตัวไปเมื่อ 4 ปีก่อน และได้สร้างนวัตกรรม Desktop Mode ที่ช่วยปลุกกระแส เครื่องเล่นเพลงให้กลายเป็น DAC amp ตั้งโต๊ะที่มีกำลังขับสูง และสามารถพกพาได้แบบสบายๆ จนมาวันนี้ FiiO ได้เปิดตัว FiiO M27 เครื่องเล่นเพลงระดับเรือธงที่ทาง FiiO ได้ทำการพัฒนา ต่อยอดจากเครื่องเล่นเพลงในตำนาน FiiO M17 ที่ให้กำลังขับที่แรงขึ้น และฟีเจอร์ลูกเล่นที่ทันสมัย ตอบโจทย์ความต้องการของนักฟังเพลง ในปัจจุบันได้อย่างลงตัว โดยในส่วนของสเปคของ FiiO M27 ครับ โดยตัวเครื่องเขาจะมาพร้อมกับชิป DAC ตัวแรงระดับเรือธงจากทาง Sabre ในรหัส ES9039S Pro จำนวน 2 ตัวเป็นชิป DAC ระดับเรือธงจากทาง Sabre ที่ยกระดับการถอดรหัสสัญญาณเสียง ให้มี Dynamic Range ที่สูง แถมยังควบคุมสัญญาณรบกวนได้ดีขึ้นทำให้เสียงที่ขับออกมามีความบริสุทธิ์ สงัด ใสสะอาด และให้เนื้อเสียงที่มีความแม่นยำตรงตามต้นฉบับ ซึ่งจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในรูปแบบ PCM 768 กิโลเฮิรตซ์ 32 บิต และ DSD สูงสุดได้ถึง 512 แถมตัวเครื่องยังรองรับกำลังขับสูงสุดได้ถึง 5,000 มิลลิวัตต์ทำให้รองรับกับชุดหูฟังกำลังขับสูงๆ ได้แบบสบายๆ ซึ่งจากการทดสอบกับชุดหูฟัง Sennheiser HD 800 ก็สามารถขับเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ซึ่งหูฟังรุ่นนี้ครับนักฟังเพลงหลายๆคนรู้กันดีครับว่าชุดหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่ขับยากมากๆ ถือว่าเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งของ FiiO M27 ที่สามารถขับเสียงออกมาได้เป็นอย่างดี โดยงานนี้ครับทาง FiiO เขาได้เลือกใช้ CPU รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Qualcomm ในรหัส QCS 6490 หรือชื่อที่เราคุ้นเคยกัน Snapdragon 778G ที่จะช่วยให้การใช้งานของเครื่องเล่นเพลงมีความลื่นไหล โดยจะมาพร้อมกับแรมขนาด8 GB และหน่วยความจำสูงถึง 256 GB แถมตัวเครื่องยังรองรับ micro SD card ได้ 2 ช่อง สูงสุดข้างละ2 TB เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างจุใจมาก ๆ เลยทีเดียว เดี๋ยวตัวเครื่องครับเขาจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 13 พร้อม Google Play ที่จะทำให้เพื่อนๆ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Streaming Music ชื่อดังได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็น Spotify Tidal YouTube Music Apple Music หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ ภายในระบบโดยตัวเครื่องครับเขาจะรองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้งในรูปแบบ Wi-Fi และ Bluetooth ที่จะทำหน้าที่เป็นภาครับสัญญาณและกระจายสัญญาณได้ในตัว ด้วยชิป Bluetooth คุณภาพจากทาง Qualcomm ในรหัส QCC 5181 ที่จะรองรับการถอดรหัส codec ไม่ว่าจะเป็น AAC SBC aptX aptX Lossless aptX HD aptX Adaptive และ LDAC แถมยังรองรับการเชื่อมต่อในรูปแบบ USB ด้วยชิปคุณภาพ XMOS XU316 ที่จะช่วยในการเชื่อมต่อ M27 ให้กลายเป็น Sound Card โดยจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในระดับ PCM 768 กิโลเฮิรตซ์ 32 บิต และ DSD สูงสุดได้ถึง 512 แถมตัวเครื่องยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 9,200 มิลลิแอมป์ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ โดยทาง FiiO ครับเขาได้แจ้งว่าตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 9 ชั่วโมง ซึ่งการใช้งานจริงๆครับระยะเวลาการใช้งานอาจจะไม่ตายตัว เพราะขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของเพื่อนๆณเวลานั้น และด้วยความที่ตัวเครื่องครับเขามีกำลังขับที่สูงมากๆในระดับแอมป์ตั้งโต๊ะก็ย่อมมีความร้อนเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ซึ่งแน่นอนครับทาง FiiO ได้แถมอุปกรณ์เสริมเป็น dock พัดลมแบบ USB ที่จะช่วยระบายความร้อนจากการใช้งานในรูปแบบแอมป์ตั้งโต๊ะ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มีแถมมาให้ภายในกล่องด้วยนะครับ โดยในส่วนของการออกแบบตัวเครื่อง FiiO M27 โดยจะมี 2 รุ่นให้เราได้เลือกซื้อกันนะครับผม ได้แก่ Body อลูมิเนียมกับ Body ไทเทเนียม ซึ่งทั้ง 2 รุ่นครับเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 5.99 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ Full HD โดยด้านบนของตัวเครื่องครับเขาจะมาพร้อมกับช่องหูฟังแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นช่องหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรมาตรฐานตามด้วยช่องสัญญาณแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรและ 6.35 มิลลิเมตรตามลำดับ มาพร้อมปุ่ม knob ที่จะทำหน้าที่ในการหมุนเพิ่มลดเสียง และเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องได้ในตัว โดยด้านซ้ายของตัวเครื่องครับเขาจะมาพร้อมกับปุ่มควบคุมการเล่นเพลง ที่ออกแบบมาให้เพื่อนๆสามารถควบคุมการเล่นเพลงได้ภายในมือเดียว แถมตัวเครื่องเขายังเสริมความ high-end ด้วยไฟ RGB แสดงสถานะสัญญาณเสียงขณะเล่น ด้วยรูปแบบไฟ RGB ขณะเล่นเพลง รวมไปถึงด้านล่างของตัวเครื่องทาง FiiO ครับเขาได้ออกแบบช่องสัญญาณเชื่อมต่อให้รองรับกับการใช้งานในรูปแบบแอมป์ตั้งโต๊ะได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นช่องสัญญาณในรูปแบบ Optical Out รวมไปถึงช่องสัญญาณ Coaxial In Out แถมตัวเครื่องยังมาพร้อมกับช่อง USB Type C ถึง 3 ช่อง ที่จะทำหน้าที่ในส่วนของ Power In สำหรับเป็นช่องไฟเลี้ยงเวลาใช้งานในรูปแบบ Amp Desktop ช่อง USB Type C สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ และการใช้งานในรูปแบบของ USB DAC รวมไปถึงช่องในรูปแบบของ USB Host แถมยังมีปุ่ม Hold สำหรับล็อกหน้าจอ และสวิตช์เปิดปิด Desktop Mode ด้านล่าง โดยจะมาพร้อมกับช่อง Micro SD Card ที่ให้กันมาอย่างจุใจถึง 2 ช่องด้วยกัน เรียกได้ว่างานนี้ทาง FiiO เขาได้จัดเต็มทั้งในสเปค และการออกแบบที่ทำออกมาได้อย่างลงตัว สมกับเป็นเครื่องเล่นเพลงระดับเรือธงของปี 2025 นี้ เรามาดูในส่วนของน้ำหนักของตัวเครื่อง FiiO M27 กันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อเอาตัวเครื่องมาชั่งน้ำหนักครับ ตัวเครื่องจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 576 กรัม รวมไปถึงน้ำหนักของเคส FiiO M27 จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 75 กรัม และเมื่อประกอบเคสกับเครื่องเล่นเพลงเข้าด้วยกัน น้ำหนักรวมของ FiiO M27 จะอยู่ที่ 651 กรัม เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่อง FiiO M27 กันนะครับว่าทาง FiiO เขาได้ให้อะไรมากันบ้าง และเมื่อเปิดกล่องออกมาครับเราก็จะเจอกับเคสเก็บอุปกรณ์กล่องใหญ่อยู่ภายในแถมยังมีอุปกรณ์เสริมเป็นพัดลมระบายความร้อนแถมมาให้ภายในกล่องอีกด้วยโดยอุปกรณ์ที่ทาง FiiO เขาได้ให้มาครับเมื่อเปิดเคสออกมาแล้วก็จะเจอกับตัวเครื่อง FiiO M27 อยู่ภายในโดยตัวเครื่องจะมาพร้อมกับเคสหนังที่ประกอบมาให้เลยและเมื่อลองได้จับตัวเครื่องความรู้สึกอย่างแรกเลยคือผมรู้สึกว่าตัวเครื่อง M27 จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยจาก M17 แต่ก็ถือจับได้ถนัดมือและสิ่งที่ชอบมากๆเลยคือการออกแบบ layout ด้านบนที่มาพร้อมกับปุ่มหนอกขนาดใหญ่และช่องเสียบสัญญาณหูฟังที่มากันแบบครบๆโดยในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆที่ทาง FiiO เขาได้ให้มาก็จะมีชุดสาย USB Type C 1 เส้นแถมยังมีสติ๊กเกอร์ตกแต่งพอร์ตเชื่อมต่อด้านล่างตัวเครื่องให้อีกด้วยหัวแปลง USB Type A กับเข็มจิ้ม Micro SD card แถมยังมีผ้าทำความสะอาดตัวเครื่องให้อีกด้วยรวมไปถึงคู่มือการใช้งานและนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่อง FiiO M27 นะครับผมแต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้นโดยในส่วนของแนวเสียงของเครื่องเล่นเพลง FiiO M27 ต้องบอกเลยครับว่าเป็นที่สุดของเครื่องเล่นเพลงจริงๆด้วยการปรับจูนเนื้อเสียงที่ทำออกมาได้อย่างหนักแน่นและชัดเจนด้วยเนื้อเบสที่มีขนาดใหญ่แน่นกระชับลงได้ลึกเนื้อเบสเก็บตัวไวเป็นเบสที่ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะและฟังสนุกรวมไปถึงย่านกลางที่มีความใสเคลียร์เนื้อเสียงมีความโปร่งทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติในด้านเสียงแหลมจะมีความโดดเด่นปลายแหลมเปิดสามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจนเป็นเสียงแหลมที่สามารถขับรายละเอียดของชิ้นดนตรีไม่ว่าจะเป็นกีตาร์แฉ snare ของกลองก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจนมีความใสเคลียร์ปลายแหลมลากไปได้ไกลเนื้อเสียงมีประกายอย่างชัดเจนในด้านเสียงร้องครับเขาจะแอบนำขึ้นมาเล็กน้อยเนื้อเสียงร้องจะออกในโทนอุ่นโดยเฉพาะเสียงนักร้องหญิงที่มีความชัดเจน smooth นุ่มนวลและให้เนื้อเสียงที่เป็นธรรมชาติในด้านเวทีเสียงครับจะโดดเด่นทั้งด้านกว้างและด้านลึกที่ทำออกมาได้อย่างสมดุลและเข้ากันได้อย่างลงตัวรวมไปถึงการแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างแม่นยำทั้งระยะและทิศทางของเนื้อเสียงที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจนโดยรวมครับผมรู้สึกว่า FiiO M27 เป็นเครื่องเล่นเพลงตัวสุดที่เอาสิ่งที่ขาดหายไปใน FiiO M17 มาเพิ่มเติมในรุ่นนี้ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงตัวแรงที่ทาง FiiO ได้ทำการพัฒนาออกมาจนได้เป็นเครื่องเล่นเพลงระดับเรือธงที่สุดของปี 2025 นี้ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับผมกับเครื่องเล่นเพลง FiiO M27 ตัวนี้แวะมาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและก่อนจากกันขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเทปรายการเรามาโดยตลอดในสัปดาห์หน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ